ในคลิปวิดีโอนี้ครับถึงเวลาของการตามหาเบ็ดทองคำ Let's go เจอแล้วครับผม 560,000K ครับ ดึงมาเลย เจมไม่พอครับทุกคน ไม่เป็นไร เพราะช่วงนี้BloxTH ใจดีลดราคาสูงสุดถึง 70% ตั้งแต่วันนี้ถึง 27 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญส่งสินค้าเร็วมากครับ สั่งสินค้าไปไม่ถึง 5 นาที เราก็ได้รับสินค้าตามที่เราสั่งแล้วนะครับเพื่อนๆพอทุกคนกดเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของ Pets Go ทำตามผมได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะซื้อในส่วนของเกมอื่นๆ ก็ลองเลือกดูตามที่ต้องการนะครับผมกดที่บริการ Pets Go ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการแจ้งเตือน pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ย้ำนะครับว่ารายละเอียดในส่วนของตรงนี้สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะอ่านให้ครบทุกบรรทัดนะครับผม ถ้าหากอ่านแล้วไม่เข้าใจสงสัยตรงไหน สามารถสอบถามกับทาง BloxTH ได้โดยตรงโดยการกดตรงนี้นะครับผม ถ้าหากเข้าใจรายละเอียดแล้วก็เลือกสินค้าต่อตามที่ต้องการได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดไปนั่นก็คือการล็อกอินนะครับผมตรงนี้เพื่อนๆจะต้องล็อกอินก่อนด้วยนะครับ จึงจะสามารถทำการสั่งซื้อสินค้าตามที่ต้องการได้นะครับ ถ้าไม่ได้ล็อกอินก็ไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ ผมมีงบอยู่ 121 รับ gem สูงสุดถึง 5M ในราคา 119 บาทครับ ถูกมากๆครับผมเพื่อนๆลด 52% งั้นอันนี้เลยนะครับ พอเรากดมาปุ๊บก็จะมีหน้าต่างยืนยันการชำระเงิน เด้งขึ้นมาอีกครั้งแบบนี้นะครับ ในส่วนของ username ตรงนี้นะครับ นี่คือ ID เกมของเรานะครับ ผมย้ำนะว่าเป็น ID ถ้าเพื่อนๆกรอกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ผมก็ไม่ได้ของครับ ของก็จะส่งไปหาคนที่เรากรอกนี่แหละครับเพื่อนๆ ถัดมาครับเป็นในส่วนของส่วนลดมีหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ จากนั้นกดยืนยันไปครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับ พอเรากดยืนยันแล้วก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับผมคำขอของเราสำเร็จแล้วนะครับ กดดูในส่วนของประวัติการซื้อนะครับเพื่อนๆ พอเรากดดูที่ประวัติการซื้อแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาขึ้นบอกเราอยู่ว่ากำลังดำเนินการนะครับผมทีนี้เราก็กลับไปรอที่ในเกมได้เลยครับ มาแล้วครับผม โอ้โห เดี๋ยวเพิ่งเข้าเกมมาเมื่อกี้นี่เองนะครับ เจมมาแล้วว่ะ ใช่ไหมใช่ดีนี่ไง 5M ที่เราสั่งไปเมื่อสักครู่นี้ ไม่ถึง 3 นาทีด้วยนะครับผม อ๋อ ต้องรอ cooldown ตู้ไปรษณีย์แป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> เห็นไหมส่งเร็วจัดนะครับ เร็วจนเราต้องรอเลยอะนะครับผมไม่ถึง 3 นาทีด้วย พอผมกดสั่งซื้อเสร็จปั๊บก็กลับเข้ามาในเกมเลยนะครับเพื่อนๆได้มาแล้ว 5M นะครับผมโอเค ทีนี้ไปหาซื้อเบ็ดกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปหาซื้อเบ็ดก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ